ย่ำค่ำ channel ฟังแล้วหลอน
นั่งห้างอาถรรพ์ผีตายโหง ประพันธ์โดย ตรัยโศก เมื่อนึกถึงคำว่าเงินตราไม่ใช่สิ่งสำคัญ แต่มันจำเป็น เป็นคำพูดง่ายๆ ที่ใช้ได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยใด เพราะไม่ว่าจะเป็นถิ่นที่อยู่อาศัย บ้านนอกคอกนา ป่าเขาเชิงดอย การใช้ชีวิตของมนุษย์ให้อยู่รอด หรืออยู่อย่างสุขสบายได้นั้น จะต้องมีเงินเป็นตัวขับเคลื่อน ครั้นจะได้เงินมา ก็ต้องทำงานเอาแรงแลกเช้าจรดค่ำ บางคนก็เป็นค่ำยันเช้า นั่นคือวิถีชีวิตของคนเมือง หรือผู้ที่อยู่อาศัยในสถานที่ที่มีความเจริญ แล้วคนที่อยู่ตามชนบทบนดอยบนเขาเล่า การงานอาชีพของพวกเขาเหล่านั้นเป็นแบบใด สิ่งที่หนีไม่พ้นก็เป็นการทำไร่ ทำสวน หรือไม่ก็หาของป่า ดังเช่นเรื่องเล่าหลายๆเรื่อง ที่เราเราท่านๆได้ฟังกัน หมู่บ้านของนายอ่ำก็เช่นกัน ผู้คนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีอาชีพตามอัตภาพ และลักษณะที่อยู่จะเอื้ออำนวย ตัวนายอ่ำก็เป็นเช่นบุคคลอื่นๆ ถึงหน้านาก็ทำนา หมดหน้านาก็ทำไร่ หน้าผักหวานหน้าเห็ดก็ขึ้นดอย ไปเก็บเกี่ยวเอาของป่าเหล่านั้นมาขาย ได้เงินมามากบ้างน้อยบ้าง ตามแต่ปริมาณของเห็ดหรือผักที่เก็บได้ จนกระทั่งเริ่มมองเห็นแล้วว่า เงินที่ได้จากการหาของกินแบบนี้ มันช่างน้อยนิดจนแทบไม่พอเจือจุน ต่างกันกับนายแก่นเพื่อนของเขา ที่มักติดตามไปเป็นลูกหาบให้พรานเก่งๆ นอกจากจะได้ส่วนแบ่งเป็นเนื้อหนัง ที่จำนวนเพียงน้อยนิด กลับเปลี่ยนเป็นเงินได้มากโขแล้ว ยังได้สารพัดวิชาพราน ที่บางครั้งก็ครูพักลักจำ หรือไม่ก็ถามเอากับนายพราน ที่ตนติดตามไปด้วยอย่างโต้งๆ เขาก็สอนบ้างไม่สอนบ้าง แล้วแต่อารมณ์ แต่สิ่งที่นายแก่นเรียนรู้และจดจำไว้นั้นก็มิใช่น้อย เรียกว่าสามารถแบกปืน ไปหายิงสัตว์น้อยใหญ่ในป่าที่ไม่ลึกมากได้ด้วยตัวคนเดียวสบายสบาย เย็นวันหนึ่งที่ร้านยายหยุด ร้านของชำประจำหมู่บ้าน โอ้ยช่วยกูทีวะไอ้เกลอเอ๋ย รายได้มันน้อยเหลือเกินเห็นทีแบบนี้ กูจะเก็บเงินแต่งเมียไม่ทันแล้วกระมัง อนาคตพ่อตากู โอ้ย มีหวังยกสายใจให้ไอ้หนุ่มพ่อค้าในตัวอำเภอแน่ๆและถ้าเป็นแบบนั้นนะ กูก็คงอกแตกตายแน่ๆเลยวะ นายแก่นชายตามองนายอ่ำนิดหนึ่ง ก่อนจะแค่นเสียงหัวเราะออกมา เขานั้นรู้ดีว่าเพื่อนคนนี้ผูกสมัครรักใคร่กับสาวงามคนหนึ่ง ในหมู่บ้าน และตัวสาวเจ้าเองก็ดูท่าจะมีใจ ให้เพื่อนของตนเช่นกัน เพียงแต่จะให้ได้ลงเอยกันนั้น สินสอดทองมั่น เป็นสิ่งที่นายอ่ำต้องหามาแลก และจากจำนวนที่พ่อของสายใจเรียกร้องมา นายอ่ำเก็บผักเก็บหญ้าขาย ไปอีกยี่สิบสามสิบปี จะได้แต่งเมียหรือไม่ เขาก็ยังสงสัยอยู่ <laughs> โอ้ย ก็กูบอกมึงตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ว่าให้เข้าป่าติดตามพรานไปกับกู ไม่อย่างนั้น ป่านนี้มึงเก็บเงินได้ครึ่งหนึ่งแล้วกระมัง จากที่พ่อของนางสายใจ แกเรียกร้องเอานั่น ก็ในป่ามันน่ากลัวนี่วา โดยเฉพาะป่าที่พวกพรานเขาพามึงไป ไม่รู้ว่ามีผีสางอย่างไหนบ้าง เกิดเข้าไปแล้วมันควักไส้จกตับกูไปกิน ไม่ตายห่าหรือวะ โอ้ยก็แล้วกูตายไหมเล่า นายแก่นหันไปถาม แสดงอาการเหนื่อยหน่ายเต็มทน แต่ด้วยความที่เป็นเพื่อนกันมานาน เพียงแค่ได้เห็นสายตาที่ไม่สบายของอีกฝ่าย นายแก่นก็ถอนหายใจยาวออกมา โอ้ยเอาอย่างนี้ พรุ่งนี้พรานจำปา เขาจะพากูเข้าป่าอีกที คราวนี้เห็นว่าจะเข้าไปโป่งงิ้ว งั้นมึงก็ไปกับกูด้วยก็แล้วกัน อย่างน้อย กลับออกมาเนื้อหนังที่เขาให้ มึงเอาไปแลกเงินก็ได้หลายร้อยอยู่ ฮะ โป่งงิ้ว ที่นั่นมันป่าอาถรรพ์ไม่ใช่หรือวะไอ้แกน นายอ่ำสะดุ้งโหยง หันไปถามเพื่อนหน้าเสีย โอ้ย มึงจะแต่งไหมงานนั่นนะ หรือจะรอเก็บเงินวันละสิบยี่สิบกว่ามึงจะได้แต่ง อีนางสายใจมีผัวใหม่ไปไม่รู้กี่คนแล้ว ไม่ต้องเรื่องมาก เช้ามืดมาหากูที่บ้าน พรานจำปาเขาจะออกแต่เช้า พูดจบนายแก่นก็แยกจากเพื่อน เพื่อกลับบ้านเดินบนอุบอิบสายหน้า เช้าวันต่อมา แสงตะวันโผล่พ้นยอดไม้ มาได้ครู่ใหญ่แล้ว นายแก่นนั่งกระวนกระวาย อยู่ยังแคร่หน้าบ้าน คอยชะเง้อมองข้ามรั้วเตี้ยๆไปยังถนนแคบๆของหมู่บ้าน ยามนี้หมอกหนาลอยตัวปกคลุม จนมองไม่เห็นสิ่งใดได้ในระยะสิบเมตร นายแก่นใจไม่สู้ดี รอว่าบุคคลที่นัดหมายกันไว้ จะมาหรือไม่ ครู่เดียวเงาร่างของใครคนหนึ่ง ก็เดินทะลุไอหมอกออกมา ให้เห็นรางๆ นายแก่นยิ้มกว้างถอนใจ แต่ก็เพียงแวบเดียวเท่านั้น เมื่อเห็นได้ชัดว่าเงานั้น หาใช่นายอ่ำเพื่อนที่มาขอความช่วยเหลือ แล้วเขาก็ให้ทางออกไปเมื่อเย็นวาน ไง ไปได้หรือยังไอ้แก่น ชักช้าประเดี๋ยวได้เดินร้อนกันกลางทาง พรานจำปาแบกปืนสะพายย่าม เดินพ่นควันยาเส้นมาถึงก็เอ่ยปากเรียก โดยไม่ยอมเข้ามาในเขตรั้วบ้าน นายแก่นลุกขึ้นสะพายปืนออกไปหา ด้วยท่าทีอิดออดจนพรานจำปาแปลกใจ นี่เองเป็นอะไรอีกวะไอ้แก่น ท่าทางไม่อยากไปนะมึงวันนี้ เออ คือว่า เฮ้ยไอ้แก่น รอกูด้วยเว้ย รอฉันด้วยจ้ะพรานจำปา เสียงตะโกนลั่น ด้วยอาการร้อนรน ทำให้นายแก่นยิ้มกว้างหันขวับ ถึงตัวพรานจำปาเอง ก็หันกลับไปดูเช่นกัน ว่าใครกันหนอที่เรียกชื่อรั้งรอเขาไว้เมื่อครู่ โอ้ย ชักช้าชิบหายเลยมึง เกือบไม่ทันแล้วนะเว้ยไอ้ห่า นายแก่นบ่นให้เพื่อน ด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม นี่มันอะไรกันวะไอ้แก่น ไอ้อ่ำมันจะไปด้วยหรือ ใช่จ้ะพราน พอดีมันจำเป็นต้องใช้เงินนะจ๊ะ พรานไม่ว่าอะไรหรอกใช่ไหมจ๊ะ ขาแรกพรานจำปาทำท่าไม่ชอบใจเท่าใดนัก แต่เมื่อนายแก่นอธิบายถึงความจำเป็นและความมุ่งมั่นของนายอ่ำให้ฟัง เขาก็คลายสีหน้าลงพยักหน้าน้อยๆ แล้วเดินนำทั้งสองไปเงียบๆ ครึ่งวันแรกพวกเขาพากันเดินมาได้ครึ่งทาง จากอากาศในช่วงเช้าที่หนาวเหน็บจนมือเย็นเฉียบ แต่ทันทีที่ตะวันตรงหัวกลับเปลี่ยนเป็นร้อนจัดทางที่นั่งอยู่ในร่มไม้ใหญ่ โอ้โอ้โอ้ย ไม่อยากแก่เลยกู พรานจำปาบ่นให้กับสังขารที่โรยรา ลุกก็โอยนั่งก็โอย นายแก่นทิ้งตัวลงนั่งข้างๆ ห่างออกไปเล็กน้อย หลวงเอาข้าวห่อที่เตรียมเอาไว้สำหรับสามคนออกมายื่นให้ทั้งสอง ทางด้านนายอ่ำเอาแต่หันรีหันขวางอยู่ตลอดเวลา เสียงดังก๊อกนั่นแก๊กนี่ เป็นผวาตาเหลือก พรานจำปาเห็นดังนั้น ก็หลุดขำพรืดออกมา <laughs> ถ้ามึงจะกลัวขนาดนี้ กูกลับไปส่งที่บ้านให้เอาไหมไอ้อ่ำ <laughs> ไม่ไม่จะพราน นายอ่ำปฏิเสธทันควัน ฉ-ฉันไปได้ไม่มีปัญหา พรานจำปาจ้องเขม็งครู่หนึ่ง ส่ายหน้ายิ้มน้อยๆ ทั้งสามจัดการกับข้าวห่อ และนั่งพักก้น พอให้ร่างกายปรับสภาพให้เข้าที่เข้าทาง แล้วจึงออกเดินทางกันต่อ จุดหมายในครั้งนี้คือโป่งงิ้ว โป่งผีที่มีเสียงล่ำลือหนาหูว่าผีดุนัก แต่พรานเก่งๆหลายคนก็ชอบไปที่นั่น ด้วยว่าหากต้องการสัตว์ใหญ่ ที่เขี้ยวงาราคาแพง ที่นั่นมีให้เลือกยิงได้ไม่ต้องแย่งกัน เพียงแต่ต้องใจแข็งเอาหน่อยเท่านั้น ต้องยอมเสี่ยงกับชื่อเสียงหน้าหวาดหวั่น ซึ่งความจริงแล้ว ก็ใช่ว่าใครจะเข้าไป ก็ต้องถูกหลอกเสมอไป อย่างพรานจำปาเอง ก็เข้าออกโป่งนั้นอยู่หลายครั้ง แต่ไม่เคยเจอดีอย่างที่ใครเขาว่า บ่ายแก่ๆทั้งสามพากันหยุดยืนอยู่หน้าดงงิ้วป่า ไม้ใหญ่มีหนามล้อมรอบชนิดนี้ ขึ้นเป็นดงล้อมรอบโป่งดิน เต็มเอาไว้ราวกับเป็นกำแพง ทำให้ดูเหมือนว่าภายในดงงิ้วนั้น มันเป็นนรกไม่ใช่โลกมนุษย์เหมือนด้านนอก ที่พวกเขากำลังยืนอยู่นี้ นี่แหละไอ้อามโป่งงิ้ว นายแก่นบอก ก่อนจะเร่งติดตามพรานจำปา เข้าไปในดงงิ้ว นายอ่ำกลืนน้ำลายฝืดคอก้าวตามไปติดๆ คืนนี้พรานจำปาจะพาพวกเขานั่งห้างยิงกระทิง โดยห้างนั้นเป็นห้างเก่าที่เขาผูกเอาไว้นานแล้ว และขึ้นมานั่งทุกครั้งที่มาโป่งนี้ แม้จะมีคำพูดที่ว่า พรานไพรนั้นจะไม่นั่งห้างเก่าหรือนั่งห้างที่ผูกทิ้งไว้ เพราะมันเป็นอาถรรพ์ แต่พรานจำปาไม่เคยเชื่อไม่เคยกลัว แต่เมื่อปีนขึ้นมาด้านบน พรานจำปาต้องเลิกคิ้วสูง เฮ้ย ใครมันบังอาจมานั่งห้างกูวะ เขาสบถลั่นด้วยอาการหัวเสีย เมื่อเห็นว่าผืนห้างเต็มไปด้วยขี้และก้นยาเส้นเกลื่อนไปหมด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องย้ำเตือนว่า อาถรรพ์การนั่งห้างเก่าไม่เป็นความจริง ผ้าขาวม้าที่คาดเอว ถูกคลายออกมาปัดทำความสะอาด พรานจำปาทั้งบ่นทั้งแช่ง ใครก็ตามที่ดอดมานั่งยิงสัตว์บนห้างของเขา นายแก่นและนายอ่ำปีนขึ้นมาก็จัดแจงหาที่นั่ง ตามคำสั่งของพรานจำปา พื้นที่ทำจากไม้ไผ่ขนาดไล่เลี่ยกัน ผูกหยาบๆแต่แน่นหนาพอควร ทำให้นายอ่ำที่ไม่เคยเข้าป่านั่งห้างล่าสัตว์เลยสักครั้งมีอาการไม่สบายตัว นั่งหน้านิ่วกระสับกระส่าย จนพรานจำปาและนายแก่นจับสังเกตได้ แต่โดยเนื้อแท้แล้ว สิ่งที่ทำให้นายอ่ำกระอักกระอ่วนใจ มันไม่ได้เกิดจากพื้นแข็งๆที่บดจนก้นรวดร้าว นี่มึงเป็นอะไรวะไอ้อาม ทำหน้าเหมือนคนปวดขี้ มะ มันไม่สบายยังไงไม่รู้วะ นายอ่ำบอกเสียงสั่นเครือ มันเหมือนกับว่ามีใครไม่รู้ จ้องพวกเราอยู่ตลอดเวลาเลยว่ะ กูขนคอลุกวาบวาบตั้งแต่เข้ามาที่นี่แล้ว เฮ้ย มันก็เป็นแบบนี้เหรอเว้ย ตาขาวไม่เข้าเรื่อง จากนี้พวกมึงทำตัวให้เงียบๆ เอะอะมาถึงแบบนี้ สัตว์ไม่เข้ากันพอดี ทั้งสองเงียบกริบทันทีที่ขาดคำของพรานจำปา เวลาหลังจากนั้นทั้งสองคนได้แต่นั่งเงียบ มีบ้างบางครั้งที่ขยับกายไปมาคลายเมื่อยขบ เสียงไม้พื้นห้างลั่นออดแอด เสียงก้องสะท้อนไปในราวไพร ควันจากยาเส้นที่พรานจำปาสูบลอยขึ้นไปในอากาศเป็นสาย นายอ่ำที่ก่อนหน้านี้ยังหวาดกลัวจนตัวสั่น แต่เมื่อได้สัมผัสกับธรรมชาติเข้าจริงๆ กลับนั่งเหม่อลอยด้วยสีหน้าสบายอารมณ์ออกมาเอาดื้อๆ ดวงตะวันสาดแสงสีแดงเลือดนกฉาบทับไปตามยอดไม้และเหลี่ยมเขา หมู่แมลงกลางคืนเริ่มกรีดปีกตะเบงเซ็งแซ่ ดังดนตรีในโรงมหรสพ พรานจำปาค่อยๆเอื้อมมือหยิบปืนที่พาดอยู่กับบังไพร เอามาถือกระชับไว้ นั่นเป็นสัญญาณที่นายแก่นเห็นจนชินตา เขาบีบต้นขาเพื่อนเบาๆ ทำท่าจุปากเพื่อกันไม่ให้ส่งเสียง ครู่เดียวนายอ่ำก็เข้าใจ เมื่อดงหญ้าทึบด้านซ้ายมือไหวยวบและแหวกออก เขามองไปด้วยใจระทึก รอลุ้นว่าสัตว์อะไรกันหนอ ที่โผล่ออกมาเข้าทางปืนพรานจำปา แต่แล้วก็ต้องถลึงตาเลิกคิ้วสูง เมื่อปรากฏว่าสิ่งที่ออกมานั้นเป็นมนุษย์ หาใช่สัตว์ป่าเขี้ยวงาไม่ นี่เราจะได้กระทิงจริงๆเหรือว่าไอ้ปาน ไม่ใช่ว่าเรามาเสียเที่ยวหรอกนะเว้ย มึงเชื่อกูสิไอ้ก้าน กูกล้ารับประกันเลยว่าไม่มีพลาด รอยมันย่ำไว้จนเละ กูตามมาเมื่อวานก่อน เห็นเตรอยู่แถวนี้ กลัวว่าล้มมันได้แล้วจะไม่มีปัญญาเอาเนื้อกลับ กูเลยพามึงมาเนี่ย เสียงพูดคุยดังลั่น ของสองคนด้านล่าง ที่แหวกป่าเข้ามาในเขตโป่ง การมีตัวตนอยู่ของสามคนบนห้าง ไม่ได้ระแคะระคาย ให้ทั้งสองรู้สึกได้เลยสักนิด ไอ้ก้านอย่างนั้นหรือ พรานจำปาอุทานเบาๆ แสดงสีหน้าสงสัย ขอให้มันจริงเถอะไอ้ปาน กูเห็นกี่ครั้งกี่ครั้งก็เหลว บอกเดียวได้เก้งได้กวาง สุดท้ายได้แต่กระจงหนู ถุย นั่นเองทำให้พรานจำปาสะดุ้งโหยงใจเสีย เพราะชื่อของสองคนด้านล่างนั้นเขารู้จัก มันเป็นชื่อของพรานฝึกหัด ที่ถูกกระทิงเปี่ยว ซึ่งนายปานยิงแล้วไม่อยู่ในนัดเดียว มันกดเขาบดขยี้ไส้แตก ร่างแหลกเละเมื่ออาทิตย์ก่อน เขาจำได้เพราะเพื่อนพรานที่รู้จักกันบอกให้ฟัง แต่มันเป็นเรื่องที่เขาปิดกันไว้ จึงไม่ค่อยมีใครรู้ เป็นอะไรหรือเปล่าพราน ตัวสั่นเชียวนั่น นายแก่นกระซิบถาม เมื่อเห็นอาการสั่นระริก เหงื่อแตกพลั่กของพรานจำปา ไอ้ไอ้สองคนนั้น สองคนนั้นทำไมหรือ ขาดคำของนายแก่น เสียงแสกสากจากป่าฝั่งตรงข้ามของนายปานและนายก้านด้านล่าง กระทิงใหญ่ตัวหนึ่งเดินสะบัดศีรษะ หายใจฟืดฟาดแหวกพงหญ้าสูงเทียมอกออกมา นายปานชะงักงัน ก่อนจะวาดปากกระบอกปืนเล็งใส่ ตามธรรมดาของสัตว์ป่าเมื่อกระสากลิ่นมนุษย์ หรือพบเจอกับศัตรู ที่มีความคิดความอ่านเหนือกว่า มันต้องหนี แต่กระทิงเปี่ยวตัวนี้กลับตรงกันข้าม มันยืนจังก้ารับเขากับรากมะเดื่อใหญ่ เรี่ยวแรงมหาศาลและความแหลมคมของเขาสีดำสนิทนั้น งัดเอาทั้งเปลือกทั้งเนื้อของรากมะเดื่อจนกระจุยกระจาย เท้าหน้าตะกุยดิน ดวงตาจ้องเขม็งไปยังมนุษย์ทั้งสองด้วยอาการมุ่งร้าย พะ พะพราน จะไม่ช่วยไอ้สองคนนั้นหรือ ปืนแก๊ปของมันเอาไม่อยู่หรอกนะพราน มึงหุบปากไปเลยนะไอ้แกน นั่นมันไม่ใช่คน เสียงปืนดังขึ้นแบบไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว สามคนบนห้างสะดุ้งโหยง พร้อมๆกับกระทิงเปี่ยวตัวนั้น วิ่งสวนควันปืนเข้าใส่นายปาน ลูกตะกั่วเบอร์แปด ที่ถูกระเบิดใส่เพียงแค่เบาะหนัง ทันทีที่พุ่งถึงตัวพรานฝึกหัดทั้งสองมันบันดาลโทสะสะบัดเขาเข้าใส่ชายโครงของนายปานพรวดเดียวมิดโคนทะลุหลัง นายปานไม่ได้ร้องสักแอะ เหวี่ยงร่างไร้วิญญาณของนายปานทิ้งแล้วพุ่งเข้าใส่นายก้านที่มัวแต่ยืนทะเลอทะล่าตาเหลือกทำอะไรไม่ถูกช้าไปที่มันจะหันหลังหนีเพราะเพียงแวบเดียวที่เห็นเงาทะมึนดำมืดพุ่งเข้ามามันก็รู้สึกว่ามีแรงงัดเหวี่ยงมันจนลอยคว้างทันทีที่ร่างตกกระแทกพื้นกีบเท้าของกระทิงเปี่ยวตัวนั้นก็ย่ำเข้าเบ้าหน้าเสียงดังโพะทั้งเลือดทั้งมันสมองแตกกระจายเกลื่อนมันลากร่างของนายก้านติดขาหน้าขณะที่บดขยี้เขาใส่ร่างของนายปานซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งกดทั้งเสียบทั้งดันทั้งงัดทั้งขยี้และเมื่อร่างของนายก้านหลุดออกจากขาหน้าของมันมันก็หันมาระบายอารมณ์กับร่างที่หน้าเละของนายก้านแทนพักเดียวเท่านั้นพื้นดินตรงหน้ามันก็แดงฉานไปด้วยเลือดเศษเนื้อที่เคยเป็นมนุษย์กระจัดกระจายเกลื่อนพื้นตับไตไส้ม้ามยิ่งไม่ต้องพูดถึงถูกมันเหยียบย่ำเละตุ้มเป๊ะส่งกลิ่นคลาวคลุ้งตายตายโหงทั้งสอง มันยืนมองอยู่ครู่ก็เดินสะบัดหัวทอดน่องจากไปสามคนบนห้างนั่งอ้าปากค้างตาเหลือกขนาดพรานจำปาที่ว่าแน่ๆพอได้เห็นผีครั้งแรกยังหน้าซีดเกิดหวาดกลัวจนตัวสั่น ชะชะชะชิบหายแล้ว นั่นปะไรล่ะพราน ฉันว่าแล้วพวกมันไม่รอดแน่ นายแก่นละล่ำละลักตำหนิพรานจำปา ปากคอสั่น แล้วสิ่งต่อมาที่พวกมันได้เห็นทำเอาผวาจนแทบตกห้าง ร่างแหลกเหลวเละเทะของสองศพด้านล่าง ค่อยๆยันกายลุกขึ้นด้วยความยากลำบาก เสียงกรอบแกรบเมื่อกระดูกที่หักป่นปี้ ไม่สามารถรับน้ำหนักตัวของมันทั้งสองได้ เสียงเพลผละเมื่อก้อนเนื้อด้านล่างกำลังยันกายขึ้น แล้วล้มลงกับพื้นครั้งแล้วครั้งเล่า พรานจำปาและนายแก่นตาเหลือกลานด้วยอาการตกใจ ส่วนนายอ่ำนั้นคอพับหมดสติ ไปตั้งแต่ตอนกระทิงตัวนั้นเสียบเขาใส่ร่างนายปานตายต่อหน้าแล้ว <coughs> โอ้ย ไอ้ปานไอ้เพื่อนละยาม หลอกกูมาโดนฆ่าเสียได้ ตอนกระทิงบัดซบนั่นขวิดกูเสียลอย กูตกใจแทบแย่ ไอ้เพื่อนเวร ไอ้เพื่อนนรก <coughs> โอ้ย อย่าบ่นไปนักเลยนะไอ้การ โอ้ย <coughs> ร่างแหลกเละของนายปานสวนกลับทันควัน แล้วมันก็ต้องหยุดพูด เมื่อกามร่างหลุดพรวตกห้อยร่องแร่ง มันใช้ฝ่ามือดันกลับเข้าที่เก่า เสียงดัง แล้วพูดต่อ โอ้ย โอ้ย มึงอย่าบ่นนักเลย ไอ้คนที่ตกใจนะ ไม่ใช่มึงหรอก แต่เป็นไอ้สามตัวข้างบนนั่นต่างหาก <laughs> พรานจำปาและนายแก่นสะดุ้งเฮือก เมื่อรับรู้แล้วว่าถูกจ้องมองจากผีนายปานและผีนายก้าน เท่านั้นยังไม่พอ สองผีด้านล่างยังทำท่าทางจะปีนขึ้นห้างมาหา พรานจำปาราวกับได้สติ ตวัดปืนเล็งใส่ผีนายก้าน ซึ่งปีนขึ้นมาถึงครึ่งต้นแล้วในตอนนี้ แล้วพรานจำปาก็ต้องตะลึงตาค้าง เมื่อเห็นว่าศีรษะที่คราแรกเป็นรูโหว่จากการถูกกระทิงเหยียบจนทะลุ บัดนี้มันหายไปครึ่งหนึ่ง เพราะกลุ่มกระสุนของเขา แต่ผีนายก้านกลับไม่สะทกสะท้าน ปีนเกาะแน่นหนึบอยู่กับต้นไม้ใต้ห้าง ราวกับลิงกับข้าง ฝ่ายผีนายปานเองก็ไม่ยอมน้อยหน้า กระโดดเกาะต้นปอกกระสาข้างๆ พลางปีนป่ายด้วยความคล่องแคล่ว แผลบเดียวมือเล็กๆของมัน ก็วางแหมะเกาะขอบห้าง พะพะพานทางนี้เร็ว นายแก่นร้องบอกดังลั่น ลืมไปว่าตนเองก็ถือปืนอยู่เช่นกัน เหงื่อการที่ไหลซึมจนโทรมกายหยดแหมะ ลงใส่ปืนจนเปียกไปหมด เฮ้ยไอ้แก่น มึงก็ยิงมันสิวะ จะเก็บลูกปืนเอาไว้หาหอกอะไรเล่า มึงก็ยิงมันสิวะ เสียงตะคอกของพรานจำปาทำให้นายแก่นได้สติ รีบวาดกระบอกปืนหันไปทางผีนายปานทันที แชะ เสียงสับนกทันทีที่เหนี่ยวไกแต่ปืนไม่ลั่น ดินปืนเปียกเหงื่อ ยังผลให้กลไกการทำงานติดขัด แล้วปืนในมือของนายแก่นก็ถูกกระชากอย่างแรง เฮ้ยไอ้ผีนรกลงไป พรานจำปาหันกลับมา เมื่อนายแก่นร้องโวยวาย แต่ภาพที่เห็นนั้นกลับทำให้ใจเขาสะดุ้งวาบ เมื่อด้านหลังนั่นหาใช่นายแก่นไม่ กลับเป็นร่างของผีนายปาน ที่สยะยิ้มหน้าสยดสยอง เอ้ยไอ้จิบหาย พรานจำปากระชากมีดออกจากฝัก ปักคมมีดใส่กลางอกผีนายปานทันที เออ พระพระ พระพรานจำปา พรานแทงฉันทำไม นายแก่นตาเหลือกเอ่ยปากถามเจ็บแปลบที่กลางอก แต่สิ่งที่พรานจำปาเห็น และได้ยินกลับไม่ใช่แบบนั้น <laughs> มึงฆ่ากูไม่ได้หรอกไอ้พรานกระจอก <laughs> เขามองเห็นว่าร่างที่เขาเสียบมีดใส่กลางอกนั้น เป็นผีนายปานที่หัวเราะร่าใส่หน้า เขากระชากมีดออกหมายจะแทงซ้ำ นายแก่นใช้แรงเฮือกสุดท้ายหยิบมีดของตัวเอง แทงสวนกลับไปเหมือนกัน ทีเดียวมีดด้าม มีดเสียบเข้าชายโครงพรานจำปา จนเขาชะงัก ไอ้ไอ้ไอ้ผีจะไหล พรานจำปากัดฟันแทงใส่นายแก่นอีก ต่างคนต่างแทงกัน คนละสองสามครั้ง แล้วทั้งคู่ก็กอดกันพลิกตกจากห้าง ตายอนาถอยู่ด้านล่าง โดยมีผีนายปานและนายก้าน ยืนทะมึลือทื่อ มองด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ แสงแดดที่แยงตา และเสียงนกน้อยใหญ่ที่ร้องทักกัน เสียงดังระงมปลุกให้นายอ่ำตื่นขึ้น จากอาการหลับไหล พอลืมตาก็ร้องลั่น เพราะภาพสุดท้ายที่หวนกลับเข้ามาในมโนสติ มันยังเด่นชัดเหลือเกิน อะไรของมึงวะไอ้อ่ำ เสียงร้องตกอกตกใจหมด เสียงของนายแก่นร้องถาม ทำให้นายอ่ำได้สติ เหลียวมองหน้าพรานจำปาและนายแก่นสลับกันไปมา ไปกลับบ้านได้แล้ว พรานจำปาบอกเสียงเรียบ พร้อมกับปีนนำลงจากห้าง ทั้งสามเดินกลับเข้าสู่หมู่บ้าน โดยมีนายอ่ำแบกเอาเก้งตัวเมีย ที่มีขนาดไม่ใหญ่มากเพียงลำพัง ส่วนอีกสองคนเดินตัวปลิวไม่ยอมช่วยเหลือ พรานเขายิงให้เองเอาไปขาย เอาเงินไปมั่นนางสายใจไว้ก่อน มันจะได้มั่นใจ นายแก่นบอก ขากลับพรานจำปาพาพวกเขาเดินกลับทางลัด มันใช้เวลาเพียงครึ่งเดียวของขามาเท่านั้น ก่อนถึงหมู่บ้านเพียงสามสี่ร้อยเมตร พรานจำปาหยุดเดิน แล้วหันมาทางนายอ่ำ เอาไปขายให้พ่อค้าในเมือง วันนี้เขาน่าจะขับรถเข้ามาในหมู่บ้าน ตัวนี้อย่างต่ำก็ได้หลายพัน น่าจะพอเอาไปมั่นคนรักมึงได้ กูกับไอ้แก่นไปก่อนละนะ พวกกูส่งมึงแค่นี้ นายอ่ำยืนงงว่าพรานจำปาพูดอะไร แต่แล้วสิ่งที่เห็นตรงหน้าทำให้เขาเข่าอ่อนล้มลงกับพื้น ซากเก้งตัวเมียพลิกมาทับอีกที ทำให้ดิ้นรนหนีไม่ได้ พรานจำปาและนายแก่นกำลังเปลี่ยนสภาพไปทีละน้อย เนื้อตัวของเขาทั้งสองเริ่มซีดเซียว เลือดเริ่มทะลักไหลออกมาจนเปียกชุ่มเสื้อผ้าเต็มไปหมด พวกไส้ไหลออกมากองด้านนอก นายแก่นพูดด้วยเสียงเย็นเยียบ กูช่วยมึงได้เท่านี้แหละ ไอ้เพื่อนรัก กูไปก่อนนะ แล้วมึงอย่าลิอาจเข้ามาในป่านี้อีก แล้วร่างของทั้งคู่ก็หายไป ต่อหน้าต่อตาไอ้อ่ำ นายอ่ำใช้แรงที่มีดันซากเก้งให้พลิกออก ก่อนจะออกวิ่งสุดชีวิตกลับเข้าสู่หมู่บ้าน โดยไม่ลืมที่จะลากเอาซากเก้งตัวนั้นไปด้วย พรานจำปากับนายแก่นเอง ก็ถูกอาถรรพ์ป่าเล่นงาน หลังจากไม่เคยเชื่อเลยสักครั้ง จนต้องเอาชีวิตไปทิ้งโป่งงิ้ว ที่เป็นป่าอาถรรพ์อย่างที่คนเขาร่ำลือกันจริงๆ
ย่ำค่ำ channel ฟังแล้วหลอน